อาณาจักรสัตว์ สัตว์เป็นยูคาริโอตที่มีหลายเซลล์ ไม่มีผนังเซลล์ มีการเคลื่อนที่ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ สร้างอาหารเองไม่ได้ เกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ หนึ่ง เนื้อเยื่อ สอง ช่องว่างในลำตัว สาม ลักษณะสมมาตร สี่ การเปลี่ยนแปลงของพลาสโทพอร์ ห้า การเจริญในระยะตัวอ่อน หนึ่ง ไฟลัมพอริเพอรา ไม่มีเนื้อเยื่อแท้จริง มีโครงร่างแข็ง อยู่ภายในลำตัวเรียก สปีคูล น้ำเข้าออสเทียออกออสคูลัม เช่น ฟองน้ำ สอง ไฟลัมไนดาเรีย มีเนื้อเยื่อแท้จริง ลำตัวกลวง หนวดเรียกเทนทาเคิล ทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ เรียกว่าช่องแก๊สโคลวาคิวลา เช่น แมงกะพรุน สาม ไฟลัมแพลทิเฮอร์มินทิส ไม่มีกระดูกสันหลัง ตัวแบน คล้ายริบบิ้น เช่น หนอนตัวแบน สี่ ไฟลัมมอลลัสกา ทางเดินอาหารสมบูรณ์ปกคลุมด้วยเปลือกแข็ง สร้างจากเมนเทิล เช่น หอยแมลงภู่ บางชนิดไม่มีเปลือกแข็ง แต่โครงร่างกายในแข็ง เช่น หมึกกระดอง ห้า ไฟลัมแอนเนลิดา ลำตัวกลมยาว ลักษณะปล้อง ทั้งในและนอก ระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด มีหัวใจเทียม ใช้อวัยวะคล้ายไต เนฟริเดียม เป็นอวัยวะขับถ่าย เช่น ไส้เดือนดิน หก ไฟลัมนีมาโทดา ทางเดินอาหารสมบูรณ์ ลำตัวทรงกระบอกไม่มีปล้อง มีคิวติเคิลห่อหุ้มร่างกาย มีการลอกคราบระหว่างการเติบโต เช่น พยาธิไส้เดือน เจ็ด ไฟลัมเอโดโนเดิร์ม มีเนื้อเยื่อแท้จริง โครงร่างแข็งภายในมีหวายหรือตุ่ม ส่วนใหญ่ลำตัวเป็นห้าแฉก เช่น ดาวทะเล แปด ไฟลัมคอร์ดาตา สัตว์มีแกนสันหลังสมมาตรแบบด้านข้าง มีโนโทคอร์ด มีท่อประสาทกลวงที่ด้านหลัง มีร่องเหงือก มีส่วนหาง ซับไฟลัมยูโรคอร์ดาตา ตัวเต็มวัยไม่มีโนโทคอร์ด มีสารเหนียวเรียกว่าทูนิกปกคลุมลำตัว เช่น เพรียงหัวหอม ซับไฟลัมเซฟาโลคอร์ดาตา รูปร่างคล้ายมีด มีลักษณะของคอเคสครบทั้งสี่ประการตลอดชีวิต เช่น แอมฟิออกชัน ซับไฟลัมเวอร์ทิบราตา สัตว์มีกระดูกสันหลังที่ไม่มีขากรรไกร เช่น ปลาปากกลม แบ่งเป็นสองจำพวก หนึ่ง แฮกพีช ดำรงชีวิตเป็นผู้กินซาก สอง แลมเพร ดำรงชีวิตเป็นปรสิต สัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีขากรรไกร คลาสคอนเคิร์ไฮอิส สัตว์กระดูกอ่อนไม่มีแผ่นปิดเหงือก ปฏิสนธิภายในร่างกาย เช่น ปลาฉลาม คลาสออส ติอิไทอิส ปลากระดูกแข็ง เนื้อหนังมีเกล็ดปกคลุม มีแผ่นปิดเหงือก มีอวัยวะสำหรับเติมแก๊ส เช่น ปลากะพง คลาสแอมฟิเบีย สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ไม่มีเกล็ดปกคลุมภายนอก หายใจด้วยเหงือก ตัวเต็มวัยใช้ปอดและผิวหนังในการหายใจ เช่น ซาลาแมนเดอร์ คลาสเอเวส สัตว์เลือดอุ่น มีการปรับโครงร่างเพื่อช่วยในการบิน เช่น นกแก้ว คลาสเรปทิเลีย สัตว์เลื้อยคลาน ผิวหนังปกคลุมด้วยเกล็ด ใช้ปอดหายใจ เช่นงู คลาสแมมมาเลีย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีหัวใจสี่ห้อง เป็นสัตว์เลือดอุ่น ลำตัวปกคลุมด้วยขน มีต่อมเหงื่อ ใบหู ศีรษะมีขนาดใหญ่ แบ่งออกได้สองซับคลาส ซับคลาสโพรเทเรีย ออกลูกเป็นไข่ พบเฉพาะในประเทศออสเตรเลีย นิวกินี เช่น ตุ่นปากเป็ด ซับคลาสเทเรีย มีถุงหน้าท้องส่วนมาก พบทวีปออสเตรเลีย เช่น จิงโจ้ กลุ่มยูเทเรีย มีรกตัวอ่อน มีการเจริญเติบโตภายในมดลูก ไพรเมตเป็นออเดอร์หนึ่งอยู่ในกลุ่มยูเทเรีย มีพฤติกรรมซับซ้อนกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แบ่งได้สองกลุ่ม หนึ่ง โพรซิเมียน ส่วนใหญ่อาศัยบนต้นไม้ ตากลมโตเพื่อหาอาหารในเวลากลางคืน เช่น ลีเมอร์ สอง แอนโทรพอยด์ ลิงโลกเก่า ลิงโลกเก่ามีลักษณะหางสั้น มีฟันกรามเล็กๆสองซี่ <coughs> อยู่ข้างขากรรไกรแต่ละข้าง มีมีขนาดใหญ่เท่าสุนัข เช่น ลิงบาบูน <coughs> ลิงโลกใหม่ ลิงโลกใหม่มีลักษณะเล็กกว่าลิงโลกเก่า มีฟันกรามสามซี่ มีหางยาว ใช้ในการเกาะเกี่ยวต้นไม้ได้เป็นอย่างดี มีรูจมูกชิดกัน ลิงโลกใหม่จะมีรูจมูกออกไปด้านข้าง เช่น ลิงไอออนทารามิซีทอง ไม่มีหาง หนึ่งในบรรดาสัตว์โลกที่ฉลาดที่สุด มีแขนยาวสมองใหญ่ นิ้วมือนิ้วเท้ายาว ลำตัวปกคลุมด้วยขน ที่มีความสามารถเฉลียวฉลาดคล้ายกับมนุษย์ เช่น ชะนี อุรังอุตัง ไฟลัมอาร์โทรโพดา ลำตัวเป็นปล้องและระยางค์เป็นข้อๆต่อกัน ร่างกายประกอบด้วยสามส่วนคือ ส่วนหัว อก ท้อง มีโครงร่างแข็ง มีการลอกคราบระหว่างการเติบโต แบ่งเป็นสี่ซับไฟลัม หนึ่ง ซับไฟลัมเชอริเซดาตา มีโครงสร้างที่เรียกว่าเซอริเซอร์เวย์ มีระยางค์คู่หน้าสุดที่ช่วยในการจับอาหาร แบ่งเป็นสองซับไฟลัม หนึ่ง คลาสเมอโรโมดา อาศัยอยู่ในทะเล มีขาห้าคู่ ปลายขาคู่สุดท้ายมีลักษณะซ้อนกัน ใช้ขุดทรายเพื่อฝังตัวเอง เช่น แมงดาทะเล สอง คลาสแรดนาดา มีขาสี่คู่ มีระยางค์ที่เรียกว่าเพดิพาล แต่ละชนิดจะเปลี่ยนไปทำหน้าที่แตกต่างกัน เช่น แมงมุม สอง ซับไฟลัมไมเรียโพดา มีขากรรไกร มีหนวดหนึ่งคู่ ลำตัวยาว แบ่งเป็นสองคลาส หนึ่ง คลาสไดโพไพดา มีแต่ระยางค์สองคู่ อาศัยพื้นดินและกองไม้ เช่น กระสุนพระอินทร์ สอง คลาชิโลโพด มีระยางค์ปล้องละหนึ่งคู่ และมีเขี้ยวพิษหนึ่งคู่ เช่น ตะขาบ สาม ซับไฟลัม ครัสเตเชีย ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทะเล มีระยางค์ห้าคู่ โดยสองคู่แรกใช้รับความรู้สึก สามคู่เป็นระยางค์ปาก เช่น กุ้ง สี่ ซับไฟลัมเฮราโพด ร่างกายแบ่งเป็นสามส่วน เช่น หัว อก ท้อง บริเวณหัวจะมีหนวดหนึ่งคู่ ใช้รับความรู้สึก ส่วนมากจะมีปีกสองคู่ เช่น ตัวต่อ แมลงวัน บางชนิดมีหนึ่งคู่ เช่น แมลงวัน จัดทำโดย นางสาวพิมพิกา ยิ่งหาญ ม หกทับหนึ่ง เลขที่ยี่สิบสอง